และช่วงเวลาต่อไปเราจะติดสนิทชีวิตแห่งการรักพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ผ่านพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบ ข้อ สิบสาม ถึง สิบหก นะคะ มอบเวลาให้กับผู้รับใช้ของพระเจ้าเรียนเชิญผู้ปกครองฉลองรัฐค่ะ
ขอบคุณครับและสวัสดีท่านอาจารย์สวัยครับอาจารย์ชื่อเกียรติน้องอังและพี่น้องทุกท่านครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการติดสนิทชีวิตแห่งการอธิษฐานนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่สี่กรกฎาคมสองพันยี่สิบสี่พระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยวหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสามถึงสิบหกครับได้กล่าวว่าไม่มีการทดลองใดๆที่เกิดขึ้น กับท่านนอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดกับ มนุษย์ทั้งหลาย พระเจ้าทรงสัตย์ธรรมพระองค์จะไม่ทรงให้ท่านถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้และเมื่อท่านถูกทดลองนั้นพระองค์จะทรงโปรดให้ท่านมีทางที่หลีกเลี่ยงได้ด้วยเพื่อท่านจะมีกำลังทนได้ ดูก่อนท่านที่รักเหตุฉะนั้นท่านจงหลีกเลี่ยงเสียจากการนับถือรูปเคารพ ข้าพเจ้าพูดกับท่านอย่างพูดกับคนมีปัญญาท่าน จงพิจารณาถ้อยคำที่ข้าพเจ้าพูดนั้นเถิด ถ้วยแห่งพระพรซึ่งเราได้ขอพระพรนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระโลหิตของพระคริสต์ไม่ใช่หรือ ขนมปังซึ่งเราหักนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสต์ไม่ใช่หรือเราร่วมใจอธิษฐานครับข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณ องค์สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้า ขอพระวจนะนี้ที่สอน ที่ จะสร้างเราและช่วยเราในการที่วันนี้ท่ามกลางปัญหาท่ามกลางการทดลองท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณเราจะสามารถผ่านได้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยพระวจนะคำของพระเจ้าที่หนุนกำลังของเราในวันนี้ให้เราสามารถผ่านสถานการณ์ที่ร้ายๆผ่านการทดลองที่เราจะรับพระพรจากพระเจ้าในวันนี้และทุกๆวันด้วยพระองค์ค่ะเรายกย่องเราสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพี่น้องครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้นะครับ ข้อที่เก้าถึงสิบสอง ชื่อเรื่องคือ เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต มีสามประการนะครับสำหรับเมื่อวานนี้คืออย่าลองดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่าบ่นเหมือนบางคน อย่าคิดว่าตน มั่นคงดีแล้วคือคือเมื่อวานนี้คือเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตของอิสราเอล พี่น้องในคริสตจักรเมืองโครินธ์จะต้องเรียนรู้ ความผิดพลาดในอดีตของคนอิสราเอลแล้วมาปรับใช้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเขาและเช่นเดียวกัน เราทั้งหลายทุกคนจะต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของชนชาติอิสราเอลที่เขาไปไม่ถึงแผ่นดินคานาอันเขาออกมาจากอียิปต์แล้วเขาไม่สามารถเข้าในแผ่นดินคานาอันได้และล้มตายในถิ่นทุรกันดารเป็นจำนวนมากครับสำหรับวันนี้ในข้อที่ สิบสาม ถึง สิบหก ผมตั้งชื่อเรื่องว่า ท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณ ท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณ เมื่อกี้ในคำอธิษฐานในข้อที่สามนะครับ ในข้อที่สามการอธิษฐานเป็นการทำสงครามฝ่ายวิญญาณแสดงว่าชีวิตของเราเราอยู่ท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณ วันนี้จะมีทั้งหมด สามประการครับท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณประการที่หนึ่ง จะมีกำลังทนได้ โดยพระองค์ทรงโปรดและทรงช่วยเหลือครับประการที่หนึ่งประการที่สองท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณ จงหลีกเลี่ยงจากการนับถือรูปเคารพประการที่สามท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณจงพิจารณาถ้อยคำแล้วเข้าส่วนกับพระกายและพระโลหิตครับเราจะเข้าส่วนกับพระกายและพระโลหิตเพื่อชีวิตของเราได้รับชัยชนะเพื่อเราจะมีกำลังขึ้นในสงครามฝ่ายวิญญาณนี้ครับเราจะมาดูประการที่หนึ่งในวันนี้ท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณจะมีกำลังทนได้โดยพระองค์ทรงโปรดและทรงช่วยเหลือข้อที่สามบอกว่าไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่าน นอกจากการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ทั้งหลายพระเจ้าทรงสัตย์ธรรมพระองค์จะไม่ให้ท่านถูกทดลองเกินกว่าที่จะทนได้และเมื่อท่านถูกทดลองนั้นพระองค์จะทรงโปรดให้ท่านมีทางหลีกเลี่ยงได้เพื่อท่านจะมีกำลังทนได้เพื่อเราจะมีกำลังทนได้แสดงว่าในชีวิตของเรามีสงครามฝ่ายวิญญาณเราจะต้องเข้าสู่การทดลองแต่การทดลองนี้เป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ตลอดไปแต่ว่าท่ามกลางปัญหาท่ามกลางการทดลองนี้พระเจ้าจะช่วยเราให้เราสามารถที่จะผ่านสงครามฝ่ายวิญญาณที่เราจะสามารถที่จะชนะในสงครามฝ่ายวิญญาณและชนะ การทดลองได้โดยการที่เราจะมีกำลังทนได้โดยพระองค์ทรงโปรดและทรงช่วยเหลือเรา ในตอนนี้ในพระวจนะในข้อที่สิบสามตอนกลางๆนะครับและเมื่อท่านถูกทดลองนั้นพระองค์จะทรงโปรดให้ท่านมีทางที่จะหลีกหลีกเลี่ยงได้ด้วยพี่น้องครับ พระวจนะตอนนี้เนี่ยต่อเนื่องมาจากในข้อที่สิบสอง ข้อที่สิบสอง ย้อนกลับไปครับอีกครั้งหนึ่งผมอ่านข้อที่สิบสองข้อที่สองบอกว่าเหตุฉะนั้นคนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้ว ก็จงระวังให้ดี กลัวว่าจะล้มลงเขาจะล้มลงด้วยอะไรด้วยสงครามฝ่ายวิญญาณด้วยการที่เขาพ่ายแพ้การทดลองด้วยการที่เขากลับไปไหว้รูปเคารพเพราะฉะนั้นในข้อที่สิบสามจึงกล่าวถึงการทดลองนะครับ และในการทดลองนี้หรือว่าในสงครามฝ่าย วิญญาณที่เกิดขึ้นนี้ศัตรูของเรา ไม่ใช่มนุษย์ศัตรูของเราคือผีมารซาตานที่ วนเวียนอยู่รอบๆแล้วถ้าเราไม่พึ่งพาในฤทธิเดชถ้าเราไม่ติดสนิทกับพระเจ้าเราหมดสิทธิ์ที่จะชนะเราไม่สามารถที่จะชนะอำนาจผีมารซาตานวิญญาณชั่วที่วนเวียนอยู่รอบๆเรามีวิธีทางเดียวเท่านั้นคือการที่เราพึ่งพาในฤทธิเดช ของพระเจ้าโดยการพึ่งพาในการช่วยเหลือของพระเจ้า เหมือนกับตรงนี้ที่ผมอ่านไปนะครับและเมื่อท่านถูกทดลองนั้นเมื่อเราอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณเมื่อเราเผชิญกับความยากลำบากต่างๆเมื่อผีมารซาตานยิงศรเพลิงเข้ามาเพื่อที่ปรารถนาที่จะทำลายชีวิตเราเพราะผีมารซาตานได้วนเวียนอยู่รอบๆเราเราอยู่ท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณครับและเมื่อท่านถูกทดลองนั้นพระองค์จะทรงโปรดมีวิธีการเดียว ที่เราจะชนะได้โดยการที่พระองค์ทรงโปรด พระองค์ทรงโปรดพระองค์จะทรงโปรดเมื่อเราติดสนิทเมื่อเรารักษาชีวิตของเราเมื่อเราติดสนิทเมื่อเราผูกพันอยู่กับพระเจ้าและพระวจนะคำของพระองค์นะครับพระองค์จะทรงโปรดให้ท่านมีทางหลีกเลี่ยง ได้ด้วย เพื่อท่านจะ มีกำลังได้พระองค์จะทรงโปรดให้เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ พระองค์จะช่วยเหลือเราให้เราสามารถมีกำลังที่จะทนและสามารถที่จะมีชัยชนะได้แม้ว่าโดยตัวเราเราไม่สามารถที่จะชนะการทดลองชนะสงครามในฝ่ายวิญญาณได้เลยแต่โดยพระเจ้าพระเยซูคริสต์และฤทธิเดชของพระองค์ด้วยการช่วยเหลือและการทรงโปรดของพระองค์พระองค์จะทรงช่วยให้เรา หลีกเลี่ยงแล้วก็มีกำลังที่จะทนได้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณนี้เราจะมีกำลังทนได้โดยพระองค์ทรงโปรดเรานะครับและโดยการที่พระองค์ทรงช่วยเหลือเราและเวลานี้พระองค์ได้ทรงโปรดปรานพี่น้องแล้วและเวลานี้พระองค์ได้ทรงช่วยเหลือเราทั้งหลายแล้วท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณท่ามกลางการทดลองนี้เราจึงสามารถที่จะผ่านไปได้และมีชัยชนะโดยฤทธิเดชขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าครับและการช่วยเหลือของพระองค์ ประการที่สองท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณ จงหลีกเลี่ยงจากการนับถือรูปเคารพที่สำคัญที่สุด ในข้อที่สิบสี่ ข้อที่สิบสี่บอกว่า ดูก่อนท่านที่รัก เหตุฉะนั้นเหตุฉะนั้นหมายถึงว่าท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณท่ามกลางการทดลองที่หนักหน่วงท่ามกลางปัญหา ต่างๆสารพัดเพราะฉะนั้นข้อสิบสี่จึงขึ้นต้นบอกว่า ดูก่อน ท่านที่รักเหตุฉะนั้น เพราะเราอยู่ใน สงครามฝ่ายวิญญาณศัตรูของเราคือมารที่ วนเวียนอยู่ รอบๆคอยที่จะทำลายชีวิตของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษ เป็นพิเศษเลยฮะ จะต้องระมัดระวังที่สุดใน วันนี้และทุกวันในชีวิตของเราในท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณคือ จงหลีกเลี่ยงเสียจากการนับถือรูปเคารพอีกครั้งหนึ่ง ในข้อสิบสี่บอกว่าดูก่อนท่านที่รักเหตุฉะนั้นเหตุฉะนั้นหมายถึงว่าท่ามกลางปัญหาท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณท่ามกลางการทดลองต่างๆที่มาจากผีมารซาตานที่วนเวียนอยู่รอบๆเรากำลังเกิดขึ้นนะ จงหลีกเลี่ยงเสีย จากการนับถือ รูปเคารพรูปเคารพหมายถึงอะไร หมายถึงการไม่เชื่อฟังพระเจ้า หมายถึงการออกห่างจากพระเจ้าการล่วงประเวณี การปันใจให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความสำคัญกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้การไม่เชื่อฟังการออกห่างการไหว้รูปเคารพการปันใจเราจะหลีกเลี่ยงจากการนับถือรูปเคารพจากพฤติกรรมเหล่านี้เพราะชีวิตของเรากำลังอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณผีมารซาตานวนเวียนอยู่รอบๆเราคอยต่อสู้คอยจะทำลายชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการระมัดระวังเราจะต้องสำรวจ ดูผมยังสำรวจดูพี่น้องยังสำรวจดูว่าวันนี้เราเชื่อฟังองค์พระเจ้าสุดใจไหม เรา ออกห่างจากองค์พระเจ้าไหมในการเฝ้าเดี่ยวในการไปคริสตจักรในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเริ่มออกห่างไปไหมเราเริ่มปันใจให้กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดไหมนะครับถ้าเป็น เรามีพฤติกรรมแบบนั้นเรากำลังเข้าสู่การนับถือรูปเคารพ นะฮะเพราะฉะนั้นเราย่อมสำรวจให้พระวจนะคำของพระเจ้าสำรวจและให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสอนเรา ที่วันนี้เราท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณนี้เราจึงจะชนะได้นะครับและเชื่อว่าเราเราชนะแล้วโดยการช่วยเหลือโดยการที่เราทั้งหลายไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้เพราะเราติดสนิทนะเราหลีกเลี่ยงจากการนับถือรูปเคารพโดยทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันไม่มีส่วนมันไม่มี ไม่มีผลกับชีวิตของเราเพราะชีวิตของเราเนี่ย ผูกพันกับองค์พระเจ้าติดสนิทกับองค์พระเจ้าแล้วก็ที่สำคัญคือประการที่สามนะครับท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณจงพิจารณาถ้อยคำ แล้วเข้าส่วนกับพระกายและพระโลหิต ที่สำคัญที่สุดก็คือ พิจารณาถ้อยคำอ่ะพิจารณาถึงพระวจนะคำ ของ พระเจ้าในข้อที่สิบห้าและสิบหกครับข้าพเจ้าพูดกับท่าน อย่างพูดกับคนมีปัญญา ท่าน จงพิจารณาถ้อยคำที่ข้าพเจ้าพูดนั้นเถิดวิธีการที่จะชนะท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณคือถ้อยคำ คือ พระวจนะคำของพระเจ้าจะช่วยเราทั้งหลาย ให้มีชัยชนะให้มีกำลังได้นะครับให้เราพิจารณาถ้อยคำของพระเจ้าพิจารณาพระวจนะคำของพระเจ้าให้พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับเท้าในชีวิตของเราที่ ท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณนี้เราจะสามารถผ่านได้โดยถ้อยคำของพระเจ้าโดยพระวจนะ คำของพระเจ้าแล้วก็ที่สำคัญคือข้อที่สิบหกนะแล้วเข้าส่วนกับพระกายและพระโลหิตโดยอะไรครับโดยศีลมหาสนิท ถ้วยแห่งพระพร ซึ่งเราได้ขอพระพรนั้น เป็นสิ่งที่เรามีส่วนร่วมในพระโลหิตของพระคริสต์มิใช่หรือ ขนมปังที่เราหักนั้นเป็นสิ่งที่ ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของ พระคริสต์ไม่ใช่หรือและที่สำคัญคือ ศีล มหาสนิทถ้วยแห่งพระพรรับเอาขนมปัง รับเอา น้ำองุ่นนะครับเข้าส่วนกับพระเจ้าโดย มีส่วนร่วมในพระโลหิต ขององค์พระเยซูคริสต์มีส่วนร่วมในพระกายของพระเยซูคริสต์ ขนมปังเล็งถึง พระกาย น้ำองุ่นเล็งถึงพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เมื่อเราเข้าส่วนใน พระกาย และ พระโลหิตนะครับชีวิตของเรา เราเข้าส่วนกับชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์องค์พระเยซูคริสต์ถูกตรึงตายที่ไม้กางเขนถูกฝัง ในอุโมงค์และวันที่สามพระองค์เป็นขึ้นเราจะเข้าส่วนด้วยนะครับโดยพระกายของพระองค์โดยขนมปังและพระโลหิตพระโลหิตที่หลั่งไหลออกที่ไม้กางเขนนั้นชำระความผิดบาปทั้งสิ้นของเราทั้งหลายแล้วนี่คือถ้วยแห่งพระพรที่เราได้เข้าส่วนนะครับเมื่อเราเข้าส่วน ผีมารซาตานอำนาจแห่งความชั่วความเจ็บป่วยทั้งหลายได้ถอยห่างออกจากชีวิตของเราและพี่น้องในคริสตจักรเหนือเกล้าทุกคนแล้วเพราะชีวิตของเราเข้าส่วนกับพระกายและพระโลหิตของพระองค์นะครับและชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ได้รับพระพรโดยถ้วยแห่งพระพรนี้เป็นเหตุให้ชีวิตของเรา สุขภาพดีนะครับชีวิตในฝ่ายวิญญาณในโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จเมื่อเราเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บใดๆทั้งสิ้นเราได้รับการรักษาให้หายโดยถ้วยแห่งพระพรโดยพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์โดยพระกายของพระเยซูคริสต์ทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีทำให้เราประสบความสำเร็จและ ผ่านปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในสงครามในฝ่ายวิญญาณนี้การทดลองทุกทุกอย่างเนี่ยเราจะชนะได้ด้วยถ้วยแห่งพระพรนี้นะครับนี่คือ เนื้อหาทั้งหมดสำหรับวันนี้ ในชื่อเรื่อง ท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณชื่อเรื่องครับ ท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณ แอล หนึ่ง ข้อหนึ่ง รัฐและพี่น้องเหนือเกล้าทุกคนจะทน ได้ โดย พระองค์ทรงโปรดและ ช่วยเหลือ แอล หนึ่ง ข้อสอง ท่ามกลาง สงครามฝ่ายวิญญาณรัฐและพี่น้องเหนือเกล้าทุกคน จงหลีกเลี่ยงจากการนับถือรูปเคารพ แอล หนึ่ง ข้อสามท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณรัฐและพี่น้องเหนือเกล้าทุกคน จง พิจารณาถ้อยคำคือพระวจนะของพระเจ้านะครับ แล้วเข้าส่วนกับพระกายและ พระโลหิต โดยถ้วยแห่งพระพรโดยศีล มหาสนิทเราเข้าส่วนกับ พระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์แล้วชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ได้รับพระพรมีสุขภาพที่ดีได้รับการชำระความผิดบาป ทั้งสิ้นแล้วโดยถ้วยแห่งพระพรด้วยกันที่เราทั้งหลายเข้าส่วนกับพระกายและพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์เราไม่ได้นับถือรูปเคารพนะครับ เราออกห่างจากรูป จากรูปเคารพเราเชื่อฟังพระเจ้าเราไม่ได้ปันใจโดยเด็ดขาดและ เรามีกำลังทนได้ ในทุกสิ่งทุกอย่างในสงครามฝ่ายวิญญาณและเราชนะการทดลองโดยพระองค์ทรงโปรดปรานชีวิตของเราและช่วยเหลือเราในวันนี้แล้วนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่หนุนใจหนุนกำลังเราในท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณที่เราสามารถชนะได้ครับโดยทั้งสามประการนี้ขอบคุณพระเจ้าและขอมอบเวลาเลยครับผม
อาเมนฮาเลลูยาขอบพระคุณพระเจ้านะคะพี่น้องเราชนะการทดลองได้นะคะโดยการที่เรามีชีวิตที่ติดสนิทกับการอธิษฐานติดสนิทกับการนมัสการติดสนิทกับพระวจนะคำของพระเจ้าและติดสนิทมีชีวิตที่เข้าส่วนในพระกายและพระโลหิตโดยพิธีศีลมหาสนิทนะคะวันนี้พระเจ้าทรง ตรัสกับเราอย่างเจาะจงนะคะและทรงสั่งเรานะคะเป็นคำสั่งที่เด็ดขาดนะคะพระองค์ทรง ออกคำสั่งนะคะเพราะว่าพระองค์ทรงรู้ว่า เมื่อปลายทางนะคะถ้าเราขาดการเชื่อฟังขาดการติดสนิทนะคะมันจะนำไป ถึงซึ่งความตายและความพินาศนะคะถ้าเราได้เฝ้าเดี่ยวจากเมื่อวานนะคะก็จะโยงมาถึงวันนี้พระองค์จึงทรง สั่งเราด้วยความรักนะคะสั่งเราด้วยความรัก ขอบพระคุณพระเจ้าที่เราจะผ่านพ้นวิกฤตทุกอย่างท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณได้โดยพระวจนะคำในวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่า <coughs> คนที่มีปัญญาท่านจงพิจารณาถ้อยคำ คนที่มีปัญญาท่านจงพิจารณาถ้อยคำนี่คือสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับเราผ่านการเฝ้าเดี่ยวในวันนี้นะคะและสุดท้ายนะคะจะขอมอบเวลาให้กับอาจารย์วันชัยนะคะขอเรียนเชิญอาจารย์วันชัยที่จะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับปลุกรุ่งอรุณในวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณพระเจ้า กับน้องอังผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็ อาจารย์ฉลองรัตน์นะครับ น้องครับอยากจะให้เห็นภาพหนึ่งครับที่ อาจารย์เปาโล ได้ เตือนสติเรานะครับ ในตอนท้ายของ เอ่อหนึ่งโครินธ์บทที่เก้านะครับที่บอกเรื่องของการวิ่งแข่ง ข้อยี่สิบสี่บอกทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกที่วิ่งแข่งก็วิ่ง ด้วยกันทุกคนแต่คนที่รับรางวัลมีคนเดียวจงวิ่งเพื่อจะชิงรางวัลให้ได้ นักกีฬาทุกคนนะครับ ควบคุมตัวเองในทุกด้านเพื่อที่จะได้มงกุฎที่ไม่ร่วงโรย นะครับ อันนั้น แล้วมาบทที่สิบเนี่ย ที่ อาจารย์เปาโลได้ให้เราเห็นนะ ประวัติศาสตร์นะครับที่เตือนสติเราก็คือประวัติศาสตร์ของอิสราเอลที่เขาได้ออกจาก อียิปต์นะมาอยู่ในถิ่นทุรกันดาร นะผ่านเมฆผ่าน ทะเลนะครับนั่นหมายถึงการบัพติศมานะครับที่เขาเปรียบเทียบเมฆนะเป็น เหมือนบัพติศมาในพระวิญญาณนะทะเลเหมือนกับบัพติศมาในน้ำนั่นเองนะครับนี้บอกว่าบัพติศมาเข้าสนิทกับโมเสส นะเพื่อให้โมเสสพา นะผ่านถิ่นทุรกันดารไปสู่เป้าหมายก็คือคานาอัน นั่นเป็นภาพที่ เราเข้าสู่คานาอันเนี่ยเพื่อที่จะยึดครองแผ่นดินงามเนี่ยแล้วก็เพื่อที่จะก่อสร้าง พระวิหารของพระเจ้า นั่นเองนั่นหมายถึงที่กรุงเยรูซาเล็ม นะครับที่จะเป็นแผ่นดินของพระเจ้า นะเป็นพระวิหารเป็นที่ประทับของพระองค์นะนั่นคือในยุคพันธสัญญาเดิมนะเป็นภาพ ที่พระเจ้าจะได้นะครอบครอง แผ่นดินโลกนะใน โดยมีกรุงเยรูซาเล็มนะเป็น แบบเล็งนะ แต่ ภาพนี้ทำให้เตือนสติเรานะครับที่ เป็นแบบเล็งนะหรือเป็นตัวอย่างให้กับเราถึงการบัพติศมาเข้าสู่ นะพระคริสต์นะครับ โดยเนี่ยในพันธสัญญาใหม่นะที่เราบัพติศมาเข้าสู่ พระคริสต์นะครับแล้วก็ รับ พระวิญญาณของพระเจ้านะเพื่อ เราจะนะเป็น มีส่วนในพระกายนะที่เมื่อกี้อาจารย์ ฉลองรัตน์พูดถึงนะมีส่วนในพระกายเพื่อที่จะ เป็นที่สำแดงนะหรือเราทั้งหลายเป็นอาณาจักร ของพระเจ้านะหรือคริสตจักรนั่นเองนะเป็นภาพที่ให้เราเห็นว่าเราบัพติศมาเข้าสู่ พระคริสต์นะเพื่อเราจะ มีส่วนในพระกายนะและพระเจ้าต้องการให้ นะคริสตจักรนะคืออาณาจักรของพระเจ้าที่จะสำแดงพระเจ้า บนแผ่นดินโลกนี้นั่นเองนะซึ่ง นะเตือนเราไม่ให้เราพลาดจากการวิ่งแข่งนี้นะครับก็คือการที่เราต้องเข้าสู่คริสตจักร นะและคริสตจักรก็สำแดง พระคริสต์นะครับและสุดท้าย นะครับคริสตจักรนี้นะครับก็คือ จะกลายเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ นั่นเองนะครับเป็นกรุงเยรูซาเล็มฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้านะประทับอยู่ ฉะนั้น ในยุคสมัย นะครับที่มีพระคัมภีร์พูดถึง ในยุคสมัยนั้นหมายถึง ตอนนี้เราอยู่ในยุคของคริสตจักรนะหรือใครอาจจะเรียกว่ายุคพระคุณนะครับหรือยุคของพระวิญญาณ นะครับซึ่ง ในปลายยุคนะครับพระเจ้าก็จะรับคริสตจักรนะที่ถูกชำระแล้วนะเป็นเหมือนเจ้าสาว ของพระคริสต์นะครับแล้วก็ จะรับขึ้นไปนะมีการสมรสของพระเมสสโปดกในวิวรณ์นะก็คือ เราทั้งหลายที่ถูกชำระแล้วนะ ก็ถูกรับขึ้นไปแล้วก็ นะ จะครอบครองร่วมกับพระองค์พันปี นะคือในยุคต่อไปนั่นคือยุค พันปีนั่นเองซึ่งเป็นบำเหน็จให้กับ เราทั้งหลายผู้เชื่อนะที่จะ ได้ครอบครอง ในโลกนี้กับพระคริสต์นะครับ หนึ่งพัน ปีนะ คุณพระเจ้านะครับนั่นคือ นะที่อาจารย์เปาโลพูดถึงในฟิลิปปีนะครับบอกว่าไม่ใช่ข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้ว แต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไป นะครับ ข้าพเจ้ากำลังบากบั่น มุ่งไปนั่นเองนะครับนั่นคือ นะ การทรงเรียกแห่งเบื้องบนนะที่พระเจ้าทรงเรียก ซึ่งมีในพระเยซูคริสต์นั่นเอง ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การเตือนสติพระเจ้าคำที่ อาจารย์เปาโลนะให้เราได้เห็นภาพนี้พระเจ้าที่อิสราเอลประวัติศาสตร์ของเขาได้เป็นตัวอย่างที่เขาได้ถูก นำออกมาได้รับความรอดแล้วเจ้าจากการเป็นทาสในอียิปต์แต่ในการเดินไปสู่เป้าหมายคือแผ่นดิน คานาอันที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้นั้นเจ้ามีน้อยคนนักเจ้าที่จะเข้าไปได้เจ้าเช่นเดียวกันที่สิ่งนี้จะเตือนสติเราเจ้าที่พระองค์ได้ทรง ปลดปล่อยเราแล้วเจ้าจากการเป็นทาสของกฎบัญญัติเจ้าหรือเป็นทาสของความบาปเจ้าให้เราที่จะเข้าสนิทกับถ้อยคำของพระองค์เจ้าและเข้าสนิทในพระกายของพระองค์เจ้าเพราะโดยพระกายนี้เองเจ้าพระองค์ทรงชำระเราทั้งหลายและเตรียมเราพระเจ้าให้ เป็นเจ้าสาวของพระคริสต์พระเจ้าเพื่อเราจะ พระองค์จะทรงรับเราไปอยู่กับพระองค์และเป็นเนื้อเดียวกันกับพระองค์เจ้า ขอบคุณพระเจ้าเพื่อ พระองค์จะได้ แผ่นดินโลกนี้พระเจ้าเป็นอาณาจักรของพระองค์เพื่อการสำแดงพระองค์ขอบคุณพระเจ้าขอให้สิ่งนี้ที่จะเตือนเราเจ้าให้เรา ไม่พลาดไปพระเจ้าจากการวิ่งแข่งนี้ขอบคุณพระองค์เราเชื่อว่าเราทั้งหลายนั้นพระเจ้าอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ และอยู่ในแผนการของพระเจ้าและเราจะไปถึง จุดหมายปลายทางการทรงเรียกแห่งเบื้องบนร่วมกันขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เจ้าอวยพรครับ
ฮาเลลูยา อาเมน พระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ เราชนะการทดลองแล้วนะคะ พี่น้องขอบคุณพระเจ้า